รวมกองหน้าเบอร์ เก้า ของลิเวอร์พูล ใครเคยใส่มาบ้างในช่วง ยี่สิบ ปีหลัง มาดูกันครับ ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ สองพันหก The God กลับมาปิดตำนานในช่วงท้ายอาชีพ สร้างความสุขให้เดอะค็อปอีกครั้ง เฟอร์นันโด ตอเรส สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบเอ็ด เอลนินโยดาวหญิงระดับตำนาน ยิงระเบิดคู่กับเจอราร์ดทำเอากองหลังพรีเมียร์ลีกหลอน แอนดี้ แคโรล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสาม กองหน้าร่างใหญ่ ค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ แม้ไม่ปัง แต่มีประตูสำคัญในบอลถ้วย ลาโก อัสปัส สองพันสิบสาม หัวหอกสเปนิชที่ไม่รุ่งในแอนฟิลด์แต่ไปแจ้งเกิดในลาลิก้าภายหลัง ริกกี้ แลมเบิร์ต สองพันสิบสี่ กองหน้าแฟนหงส์ขนานแท้ ได้เติมเต็มความฝัน แม้จะอยู่กับทีมแค่สั้นๆ คริสเตียน เบนเตเก้ สองพันสิบห้า กองหน้าร่างใหญ่จากวิลล่า ฝากลูกยิงสวยไว้ แต่ไม่เข้าระบบคล็อปจบเพียงซีซั่นเดียว โรเบโต เฟอร์มิโน สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบสาม บ๊อบบี้ ฟอลส์ไนคนสำคัญ key man ชุดคว้า ยู ซี แอล และพรีเมียร์ลีกทำเกมรุกหงแดงลื่นไหลที่สุด ดาร์วิน นูเยส สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า กองหน้าจอมพลัง ยิงมัน แต่ฟอร์มยังไม่สม่ำเสมอ สุดท้ายย้ายไปโกยเงินที่ซาอุ อเล็กซานเดอร์ อีซัก สถิติใหม่พรีเมียร์ลีก ค่าตัว ร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ เบอร์ เก้า คนล่าสุด แบกความหวังยิงประตูให้หงแดง นี่คือ เก้า กองหน้าเบอร์ เก้า ของลิเวอร์พูลจากอดีตจนถึงปัจจุบัน คุณว่าช่วงไหนคือยุคทองที่สุดของเบอร์ เก้า คอมเมนต์บอกกันครับ